จงมีแด่พระรัตนตรัยอันคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ด้วยเสียงกล้าว ขอโอกาสแด่เพื่อนสหธรรมิกทั้งสองด้วยความเคารพ ก็ขอเจริญพรท่านผอ.ทางโรงเรียนบึงนครประชาสรรค์และบุคลากรคุณครูทางโรงเรียน <coughs> ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ทุกคนทุกท่าน ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนทุกท่านที่น่ารัก ก็ถ้าสวัสดีพระอาจารย์ก็กล่าวคำว่านมัสการครับพระอาจารย์นมัสการครับนมัสการค่ะพระอาจารย์
พร้อมกันหนึ่งสองสาม
วันนี้เรามาเข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรม ได้นิมนต์พระอาจารย์จากวิทยากรและพระวิทยากรและก็วิทยากรจากวัดป่าโยธาประสิทธิ์ได้มาให้ความรู้ในการอบรมบ่มเพาะอบรมบ่มนิสัย ก็ขอให้พวกเราทั้งหลายได้ตั้งใจกันทุกคนทุกท่าน คนที่ตั้งใจย่อมได้ประสบการณ์เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าคนที่ไม่ตั้งใจ กล้วยไม้ ก่อนที่จะออกดอกออกผล เมื่อออกดอกคราใดย่อมสวยสดงดงามเสมอแต่ก่อนจะออกดอกใช้ระยะเวลานานพอสมควร ดังเช่นพวกเราทั้งหลายก็เหมือนกัน ในการเข้าค่ายคุณธรรมนี้ก็ต้องอาศัยการเรียนอบรมบ่มเพาะกฎระเบียบวินัยต่างๆ เมื่อเวลาผลมันออกมาคราใดย่อมจะสวยสดงดงาม ก็ได้จากคุณธรรมและจริยธรรมในสิ่งเหล่านี้ และที่เรามาเรียนก็ไม่ได้มารับแค่เฉพาะความรู้เท่านั้น แต่จะต้องหาประสบการณ์จริงๆ ด้วยชีวิตของตัวเราเอง จากครูบาอาจารย์ จากสิ่งต่างๆ ดังนั้นก็ขอให้พวกเราทั้งหลายได้ตั้งใจ สุดท้ายนี้พระอาจารย์ก็ขอให้พวกเรามีความสุขมีความพลานามัยกายใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความสำเร็จความตั้งใจทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
ติดอะไร
ก็จะมีลูกนั่งลูกนั่งก็มีประเทศ